สิบนิ้วขอประนมก้มกราบสวัสดีครับผม สวัสดีวันพ่อแห่งชาตินะครับ ตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยลาวพัฒนาทุกงวดนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับ เลขหกตัวออกสอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ เลขสามตัวบนออกหนึ่ง สอง สี่หนึ่ง สอง สี่ เลขสองตัวล่างออกหก หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับ วันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยได้ครับเด้อ เลขสามตัวบนออกหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ เลขสองตัวล่างออกหก หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง ครับพี่น้องครับขอทุกท่านโชคดีมีไส้เด้อครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ห้าธันวาคมครับ เลขหกตัวออกสอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ เลขสามตัวบนออกหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ เลขสองตัวล่างออกหก หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง